ตอนสอบติดวิศวะแรกๆเราคิดว่าเราเรียนวิศวะได้แน่นอนรอดแน่นอนเพราะว่าเป็นคณะที่ใฝ่ฝันจนกระทั่งมาเจอของจริงเนื้อหาจริง ปฏิบัติจริง หลายคนก็ยังไม่รู้นะคะว่าไอเรียนวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะง่ายๆเลยก็คือสาขานี้นะคะ เรียนเกี่ยวกับกลศาสตร์ของไหลและก็ความร้อนค่ะออกแบบระบบควบคุมและอัตโนมัติของมหาลัยไอนะคะ ก็คือมีการแยกแขนงด้วยไอก็อยู่ระบบอาคารค่ะแต่ละแขนงนะคะต้องใช้ความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์และก็ฟิสิกส์ค่ะสาขานี้ก็จะมีทั้งง่ายและก็ยากปนกันไปค่ะเราก็เลยต้องมีตัวช่วยค่ะไอก็เลยลงเรียนกับ be-engineer ตัวหนังสือก็น่าเปิดทำโจทย์มากๆเพราะปกสวยมาก แถมเขาใช้textbook มากกว่า 3 เล่มในการทำเนื้อหาและก็โจทย์ มีโจทย์มากกว่า 300 ข้อพร้อมเฉลยตัวเนื้อหาของเขานะคะ ได้มีการจัดให้ตรงกับหลักสูตรของแต่ละมหาลัยติวเตอร์นะคะก็มีประสบการณ์สอนกว่า 13 ปี แถมจบเกียรตินิยมทุกคน ที่นี่เขาจะเน้นความเข้าใจมากกว่า เพราะว่าการเรียนวิศวะนะคะ ต้องเข้าใจเท่านั้นถึงจะนำไปประยุกต์ใช้ได้สำคัญใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถทักข้อความส่วนตัวไปถามพี่ติวเตอร์ได้เลยที่นี่เขามีคอร์สออนไลน์เริ่มต้นตั้งแต่วิชาพื้นฐานอย่างแคลคูลัสฟิสิกส์และก็เคมีสอนวิชาสำหรับวิศวะปี 1 ถึงปี 4 อีกด้วยใครที่อยากสมัครเรียนสามารถสมัครได้ทางช่องทางนี้เลยค่ะแถมตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะ ลง 2 วิชาลดเพิ่ม 300 บาท ลง 3 วิชาลดเพิ่ม 600 บาทในแต่ละคลิปการสอนพี่เขาก็ให้เทคนิคการเรียนมาดีมากบอกเลยว่าสายวิศวะห้ามพลาดเทอมนี้เราต้องรอดไปด้วยกันค่ะ